ราศีกันย์สัปดาห์นี้มีรายได้เข้าหลายทางครับนะ เรามาดูสรุปดวงประจำสัปดาห์นะครับนะภาพรวมในช่วงนี้นะครับนะฮะในเรื่องของการงานครับเป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทนนะครับแล้วก็มีสติในการทำงานนะครับนะ ควรหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์นะครับ กับเพื่อนร่วมงานหรือกับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับการทำงานที่มีความต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ มีความรับผิดชอบนะฮะจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีนะครับช่วงนี้แนวโน้มธุรกิจมีความเติบโตนะครับนะมีความเจริญรุ่งเรืองมีคนรู้จักที่มากขึ้นนะครับนะ ในเรื่องของการเงินครับมีมีรายได้เข้ามาหลายทางนั่นเองนะครับทำให้หมดกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายลงได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะควรวางแผนการเงินให้รัดกุมครับเพราะว่า หลีกเลี่ยงการเรียกว่าการใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายนะเป็นหรือว่าสายเปย์นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับนะ แล้วก็การตัดสินใจทางการเงินใดๆนะครับโดยเฉพาะการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงก็ควรที่จะวิเคราะห์อย่างรอบคอบด้วยนะฮะนะครับมาดูความรักครับคนโสดนะครับความสัมพันธ์ในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะทรงตัวนะครับ ไม่มีการพัฒนา ที่มากขึ้นใดๆในช่วงนี้นะ ควรใช้เวลาไปกับการสร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับความ มุ่งเน้นในเรื่องของ อารมณ์มากกว่าที่จะไปเร่งรัดนะครับนะนะครับคนที่มีคู่การพูดคุยการปรึกษาหารือกันนะครับอย่างรอบคอบนะฮะ แล้วก็นะฮะ มันจะช่วยในการที่จะสร้างความสุขและความมั่นคงให้ชีวิตคู่ได้นะครับนะมาดูสุขภาพครับโดยรวมแล้วสุขภาพแข็งแรงดีนะครับแต่อาจต้องระวังเรื่องอาการปวดหัวไมเกรนนะครับสำหรับที่เป็นผู้ที่เป็นอยู่แล้วนะโดยเฉพาะในช่วงปลายสัปดาห์ครับหากพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็จะเกิดอาการปวดหัวไมเกรนขึ้นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วควรที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับรักษาสมดุลในชีวิตนะฮะ คำแนะนำครับสัปดาห์นี้รู้สึกหงุดหงิดง่ายนะครับนะควรพยายามรักษาสมดุลทางอารมณ์นะครับแล้วก็ใช้ความสงบเข้ามาสยบความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับนะ การจัดระเบียบพื้นที่ทำงานให้สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยนั้นจะช่วยดึงดูดพลังที่ดีนะครับแล้วก็ เสริมโชคลาภในด้านการงานได้ด้วยนะครับเรามาดูการสวดมนต์ไหว้พระครับนะก็แนะนำให้ไหว้ รอยพระพุทธบาทนะแล้วก็พระบรมมสารีริกธาตุนะครับนะเพื่อที่จะเสริมความสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับเลขมงคลคือเลขสองเลขสี่เลขห้าครับสีมงคลคือขาวชมพูน้ำตาลครีมนะครับแล้วก็ส้มนะฮะ ส่วนวันมงคลก็มีวันจันทร์นะครับนะนี่คือสรุปดวงของชาวราศี กันย์นะครับรายสัปดาห์นะก็รีบๆที่จะลงมือปฏิบัติลงมือทำนะครับอย่าชะล่าใจอย่ารอนะครับนะหากดวงเปิดในด้านใดก็รีบทำนะครับเพราะว่า ดวงมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับก็ขอให้ราศีกันเนี่ยโชคดีครับ